สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายนอกรถนะคะ เป็นคลิปวิดีโอค่ะ Bmw ห้า สอง ศูนย์ D Sport นะคะ ปี สองศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ภายนอกเรานำส่งเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจิ๊กพาเข้าไปชมภายในห้องโดยสารนะคะ ด้านในรถค่ะ กว้างขวางโอ่อ่าค่ะ ตามลุคของเขาเลยค่ะ ลุคผู้บริหารแต่หัวใจสปอร์ตนะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ ภายในนี่คือสวยพร้อมใช้งานมากค่ะ เราทำการส่งทำความสะอาดสปาภายในฟอกเบาะให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวจิ๊กทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังค่ะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ นั่งได้ถึง สามถึงสี่ ท่านเลยค่ะ เบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ ตัว Sport Line นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในอีกนิดนึงนะคะ รถคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ก็ยังไงถ้าถ้าทางคุณลูกค้านะคะ มีความสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลรถยังไงเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ